ฮะ ว่าไงนะ คุณอยากจะขึ้น Diamond งั้นเหรอ ถามแพลตินัมแล้วหรือยังนะครับ ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพลตินัมสถานที่ซึ่งคุณอาจจะดีใจตอนเข้าแรกๆ ว่าได้หลุดพ้นจากนรกโกหนึ่งสักที แต่หารู้ไหมครับว่านรกขุมที่ลึกยิ่งกว่าน่ะคือแพลตินัมนี่แหละ
Oh my god.
เปิดมาในหน้าล็อบบี้ ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ เรียกหน้าล็อบบี้แล้วกัน รับประกันได้เลยครับว่า 3 ตัวแรกที่ถูก pick ขึ้นมาเนี่ย จะต้องเป็น 3 carry แน่นอน ถ้าหากไม่ใช่นะ คุณเอาตีนมาลูบหน้าผมได้เลย และ message ยอดฮิต10วิสุดท้ายนั่นก็คือ <laughs> กูเข้าใจนะว่ามึงเสียสละเล่นแทงให้ทีมอะ แต่ มอทอสเนี่ยนะ คือ มอทอสมันทำอะไรได้น้อยมากเลยอะแล้วมันก็ไม่ใช่แทงด้วยอะ ไม่รู้เหมือนกันเจอบ่อยมาก ไม่เข้าใจ ในหลังนี้คุณไม่อาจจะไว้ใจใครได้ หากคุณหวังจะชนะ คุณก็ต้องทำเกมด้วยตัวของคุณ นั่นคือการรับหน้าที่ jungle ดีๆ นั่นเอง ถึงแม้ว่าคุณจะชอบเล่น mage ก็ตาม แต่ว่ามันก็แบบ ไว้ใจใครไม่ได้อะนะ ซึ่งในขณะเดินเกมนั้น หากคุณต้องการตัวทำจังหวะมาช่วยสักหน่อยแล้วก็ ไม่มีครับ เพราะในสถานที่แห่งนี้คำว่า roaming หรือ support ไม่ได้ถูกบัญญัติลงในพจนานุกรม คุณจะได้พบกับการยืนเคลียร์เลนของแท้งประเภทโรมมิ่งที่แย่งเวลแย่งเงิน carry อยู่ที่ Abyssal Dragon Lane ใจคอมึงจะให้ป่าทำเกมคนเดียวเลยเหรอ มึงไม่คิดจะช่วย ganking กันบ้างเลยเหรอ ยืนดมตูด carry อยู่นั่นแหละ แล้วพอป่าพลาดมันก็มาบ่นมาบอกว่าฟาร์มกาก นี่เกมมันก็อยู่มา 3-4 ปีแล้วนะ ผมอยากให้ ลองไปศึกษาการเล่นอย่างลึกดูสักหน่อยนะครับ คือลง10ตาเนี่ย ไม่มี roam สักตาเนี่ยนานจะเจอที แต่ถ้าคุณอยากให้ทีมมีโรมมิ่งทุกตาแล้วก็ <laughs> ของมันแน่นอนอยู่แล้วครับ เล่นเองครับ แล้วถ้าเกมตามเมื่อไหร่โทษปลาแก้เขินไว้ก่อน จะได้ดูเท่งแม้ว่าใครจะจัดโปรโมชั่นแจกแหลกก็ตาม เพลิดเพลินอภิรมหูไปกับการสื่อสารปฏิสัมพันธ์กันภายในทีม เพื่อปลุกปั่นกำลังใจที่ดีในการเล่น
ไฟทีเพื่อนอไม่อไอสัตว์ โง่ชิบหาย
ท้ายที่สุดนี้ไม่มีอะไรเลวร้ายยิ่งกว่า Plat หนึ่งอีกแล้วครับ เพราะในช่วงเปลี่ยนถ่าย rank เมื่อคุณอยากจะขึ้น Diamond เพื่อจะได้เจอกับคนปกติปกติบ้าง แต่อาถรรพ์ดาวสุดท้ายก็จะทำให้คุณได้พบพานกับประสบการณ์ลง rank แบบเต้นแอโรบิก นั่นก็คือ up and down up and down ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละครับสำหรับดาวของคุณ เล่นทั้งวันดาวไม่กระเตื้องผมก็เคยมาแล้ว ปวดหัวเลยวันนั้น สนุกสนานไปกับหัวร้อนลง rank Platinum Gaming การ pick การ play เกม การโยน การ feed การแป้นการใหม่
ดูจังหวะไอ้เหี้ยเอาได้ไหม มันก็ลาวอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาอย่างเดียวเลย
ที่จะบริหารสุขภาพจิตของคุณให้ดียิ่งขึ้นสไตล์แพทแพทวงการนี้เข้าแล้ว ได้ไม่ได้